สวัสดีค่ะ พบกับที่นี่ไทย PBS กับดิฉันณัฐฐา โกมลวาทินค่ะ คุณผู้ชมคะขณะนี้มีหน่วยงานหนึ่งที่น่าจะถูกจับตามองถึงบทบาทในการทำงานมากเป็นพิเศษนะคะ สมกับชื่อก็คือกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ค่ะ ถ้ามองในภาพรวมทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลก็มักจะโยกย้ายข้าราชการในตำแหน่งสำคัญของกระทรวงต่างๆ หนึ่งในนั้นก็คืออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ โดยเฉพาะในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะคะ มีการสังเกตการทำงานของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI พบว่ามักจะปฏิบัติงานตามคำสั่งของรัฐบาล ซึ่งผิดวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งองค์กรค่ะ
กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ถูกตั้งข้อสังเกตถึงการทำงานแทบทุกครั้งเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล โดยเฉพาะตำแหน่งอธิบดี DSI มักจะเป็นตำแหน่งลำดับแรกที่ถูกจับตามองว่าจะต้องมีการโยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นในสมัยพลตำรวจเอกสมบัติอมรวิวัฒน์ที่ถูกย้ายสมัยรัฐบาลของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์จนต้องขอกลับไปรับตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก่อนเกษียณ นายสุนัยมโนมัยอุดมที่ถูกย้ายไปเป็นเลขาปปท.ก่อนจะขอย้ายตัวเองกลับไปเป็นผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ในภายหลัง และพันตำรวจเอกทวีสอดส่องก็ถูกย้ายไปเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรมในสมัยรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ โดยมีนายธาริตเพ็งดิตมาดำรงตำแหน่งแทน นายธาริตซึ่งเป็นอธิบดีคนที่ 5 และเป็นข้าราชการที่เริ่มต้นทำงานใน DSI มาตั้งแต่เริ่มต้น ระบุถึงการก่อตั้งกรมสอบสวนคดีพิเศษ ก็เพื่อความเป็นกลางในการทำงานตามกระบวนการยุติธรรม ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ทำงานมาในตำแหน่งนี้ เป็นการทำงานที่มีมาตรฐาน และปฏิเสธว่าไม่มีใบสั่งจากนักการเมืองหรือรัฐบาล เข้ามาควบคุมการทำหน้าที่แต่อย่างใด
ช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีความขัดแย้งทางการเมืองสูงมากนะครับแล้วก็มีการกระทำความผิดต่อกฎหมายอาญาด้วย DSI ก็หลีกเลี่ยงไม่พ้นที่จะต้องทำคดีเหล่านี้แล้วก็เป็นธรรมชาติครับบางเรื่องถ้าทำแล้วถูกใจก็มีคนชมบางเรื่องที่ทำแล้วไม่ถูกใจก็มีคนตำหนิติติงก็เป็นธรรมดาแต่ผมขอยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ของเราทุกคนเนี่ยมุ่งมั่นที่จะทำงานเพื่อความสงบสุขของสังคมและก็ชาติบ้านเมืองครับ
กรมสอบสวนคดีพิเศษถูกก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2545 มีพลตำรวจเอกนพดลสมบูรณ์ทรัพย์เป็นอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษคนแรก หลังจากนั้นคือพลตำรวจเอกสมบัติอมรวิวัฒน์ นายสุนัยมโนมัยอุดม พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง และนายธาริตเพ็งดิต โดยมีวัตถุประสงค์เป็นการนำบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญด้านต่างๆมาปฏิบัติงานในองค์กรที่มีความเป็นกลาง เพื่อเป็นการถ่วงดุลการทำงานของตำรวจ และทำให้ประชาชนและประเทศชาติได้รับความเป็นธรรมและประโยชน์สูงสุด โดยต้องปราศจากการแทรกแซงจากรัฐบาล นักการเมืองหรือกลุ่มนายทุนใดๆ ซึ่งถือว่าในขณะนั้น กรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นองค์กรแห่งความหวังของประชาชน และมีการเปรียบเทียบว่า DSI คือ FBI ของเมืองไทย แต่เมื่อปี 2550 นายสุนัยอดีตอธิบดี DSI ได้เผยแพร่วิทยานิพนธ์หัวข้อเรื่องความเป็นอิสระของ DSI จากการแทรกแซงที่มิชอบ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย สถาบันพระปกเกล้า โดยวิเคราะห์ปัจจัยและรูปแบบการแทรกแซงองค์กรในวิธีการต่างๆ ที่มาจากปัจจัยภายนอกและภายใน โดยปัจจัยภายนอก คือกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่มีการใช้อำนาจทางสังคม เศรษฐกิจเข้ากดดันการทำงานของพนักงานสอบสวน DSI ตั้งแต่ขั้นตอนการสืบสวนหาพยานหลักฐาน ตลอดจนการสรุปความเห็นทางคดี ส่วนปัจจัยภายในคือจะแทรกแซงผู้นำองค์กรสายการบังคับบัญชา คืออธิบดีหรือรองอธิบดี ซึ่งมีอำนาจในการบริหารจัดการนั้นๆ รวมถึงผู้บัญชาการแต่ละสำนักไปจนถึงหัวหน้าชุดสืบสวนในคดี โดยรูปแบบของการแทรกแซงคือการโยกย้ายหรือการเปลี่ยนแปลงผู้บริหาร ซึ่งท้ายบทสรุปของวิทยานิพนธ์ฉบับนี้ยังวิเคราะห์ถึงการแทรกแซงภายในองค์กร DSI สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และสำนักงานสอบสวนกลางประเทศสหรัฐอเมริกา มีรูปแบบไม่ต่างกัน เนื่องจากไม่ใช่องค์กรอิสระ
ตามบัญชีท้ายใหม่
เนื่องจากสายการบังคับบัญชาก็มาจากรัฐบาลที่มาจากภาคการเมืองนั่นเอง
ท่านให้อยู่ในความรับผิดชอบ
มาดูคดีทางการเมืองที่อยู่ในการกำกับดูแลของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ คดีแรกก็คือคดีก่อการร้ายที่ฟ้องแกนนำนปช 24 คน ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลค่ะ 2 คือคดีฆ่าผู้อื่นโดยเล็งเห็นผลนะคะ โดยฟ้องคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและคุณสุเทพเทือกสุบรรณโดยทั้งสองได้ไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว 3 คดีเงินบริจาคน้ำท่วมต่อพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ โดยฟ้องทั้งคุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพเช่นเดียวกันนะคะและรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว 4 คือคดีรุกที่ดินเขาแพงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โดยฟ้อง คุณแทนเทือกสุบรรณลูกชายของคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะคะได้ส่งฟ้องกับอัยการแล้ว คดีที่ 5 นะคะคดีผิดสัมปทาน BTS โดยฟ้องผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรองผู้ว่าและปลัดกรุงเทพมหานครโดยเตรียมที่จะไปรับทราบข้อกล่าวหา คดีที่ 6 นะคะการทุจริตจัดซื้อจัดจ้างสนามฟุตซอลฟ้องผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครโดยขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ คดีที่ 7 ค่ะคดีทุจริตจัดซื้อจัดจ้างครุภัณฑ์อาชีวะ โดยฟ้องคุณชินวรบุญยเกียรติสสพรรคประชาธิปัตย์อดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการและคุณนริศราชวานตันพิพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว 8 ค่ะคดีผังล้มเจ้าคดีนี้สั่งไม่ฟ้อง 9 คดีไซฟอนเงินฮ่องกงฝรั่งเศสนะคะ กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะมีทั้งหมด 9 คดีนะคะที่ทางไทย PBS รวบรวมมาเป็นคดีที่อยู่ในการกำกับดูแลของ DSI ค่ะดูแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะถึงการผลักดันหรือว่าแรงกดดันที่จะเกิดจากขั้วการเมืองที่เข้ามาบริหารประเทศและมอบหมายให้กับ DSI หรือว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษเข้าไปดูแลเรื่องนี้นักกฎหมายที่ติดตามการทำงานของ DSI ระบุว่าอยู่ที่การดูแลการทำงานขององค์กรว่าจะต้องรักษาสมดุลให้ดีนะคะในระหว่างการในเรื่องของการรักษากฎหมายและการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลค่ะติดตามจากรายงานของคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษกระทรวงยุติธรรม ในฐานะ
ปฏิกิริยาหลากหลายจากฝ่ายการเมืองต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI
เป็นหน่วยงานรับผิดชอบ การสืบสวนสอบสวนคดีความไม่สงบในบ้านเมืองแห่งนี้
ดูเหมือนเป็นความกดดันถาโถมเข้าใส่ DSI ในฐานะที่ทำคดีการเมือง
โดยเฉพาะคดีก่อการร้าย
แต่เสียงชื่นชมหรือเสียงต่อว่าหลายปีที่ผ่านมามักจะสอดคล้องกับขั้วอำนาจที่เปลี่ยนไปทำให้ DSI ถูกตั้งคำถามการรักษาระยะห่างจากฝ่ายการเมือง
สำคัญเลยนะครับจะเรียก
นักวิชาการด้านกฎหมายไม่วิจารณ์ว่า DSI ถูกฝ่ายการเมืองครอบงำหรือไม่แต่มองว่าการตั้งข้อกล่าวหาหลายคดีไม่สอดคล้องความจริงทำให้กระบวนการยุติธรรมผิดเพี้ยน
ศาลจะไม่พิพากษาเกินคำขอด้วยเหตุนี้ครับ กระบวนการยุติธรรมของเราไม่ว่าเป็นพนักงานสอบสวนเป็น DSI นะครับหรือพนักงานอัยการก็ตามเนี่ยจึงนิยมที่จะฟ้องข้อหาที่แรงไว้ก่อนและจะตั้งข้อหาที่แรงไว้ก่อนเพราะท้ายที่สุดศาลก็จะลงโทษข้อหาเบาได้แต่อย่างไรก็ตามครับการตั้งข้อกล่าวหาที่รุนแรงและไม่เหมาะสมกับข้อเท็จจริงเนี่ยมันไม่ใช่เป็นผลดีเลยฮะมันเป็นผลเสียกับกระบวนการยุติธรรมและเป็นผลเสียกับสิทธิเสรีภาพประชาชนด้วยผมไม่ได้พูดเฉพาะคดีนี้นะครับคดีอื่นๆก็แล้วแต่เนี่ยกรณีตั้งข้อหารุนแรงกว่าที่เป็นจริงเนี่ยมันจะทำให้เขาประกันตัวยากเขาต่อสู้คดีลำบากและเขาอาจจะต้องถูกควบคุมตัวโดยไม่จำเป็นนะครับ
ข้อกล่าวหาก่อการร้ายของแกนนำนปช.แรงเกินไปเช่นเดียวกับข้อกล่าวหาเจตนาฆ่าเล็งเห็นผลของอดีตนายกรัฐมนตรีข้อเท็จจริงไม่ปรากฏมากเพียงพอ ความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญกฎหมายอาญาทั้งสองคดีอาจสะท้อนภาพการทำงานของ DSI อีกแง่มุมหนึ่งที่แตกต่างจากการวิพากษ์วิจารณ์ของฝ่ายการเมือง สถานะที่ DSI ต้องเป็นนกลไกสนองนโยบายรัฐพร้อมๆกับการรักษากฎหมายคือเส้นแบ่งที่นักวิชาการชี้ว่า DSI ต้องรักษาสมดุล
ไอ้ใบสั่งเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับ <coughs> ถ้าเราพูดให้ดีหน่อยก็เหมือนกับเป็นนโยบายของเขานะคือข้าราชการประจำเนี่ยก็ต้องสนองนโยบายของทางการเมืองนั่นแหละนะครับ เพียงแต่หลักอยู่ที่ว่านโยบายเนี่ยต้องไม่เหนือกฎหมาย นะครับเขามีนโยบายมาแบบนี้ข้าราชการประจำก็มีหน้าที่ตรวจสอบดูถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นะครับถ้าถูกต้องตามกฎหมายก็ทำไปจะนโยบายใครก็แล้วแต่นะครับเพียงแต่ว่าข้าราชการเราเนี่ยก็ต้องการเอาใจนายบางคนนั่นเองนะครับที่เอาใจนายก็เลยทำตามใบสั่งโดยไม่ดูในแง่ข้อกฎหมายนะหรือบางครั้งก็ตะแบงไปให้มันเข้ากฎหมายเพราะว่าจับไม่ได้ไล่ไม่ทันก็รอดตัวไป
คดีสำคัญอย่างการสลายการชุมนุม คดีต่อสัญญา BTS ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หรือคดีก่อการร้ายของแกนนำนปช.ล้วนแต่ท้าทายความสมดุลของ DSI หาก DSI ล้ำเส้นข้างใดข้างหนึ่ง หน่วยงานที่ต้องรักษากฎหมายก็อาจจะกลายสภาพเป็นเครื่องมือทางการเมือง วราวิชิมณี ไทย PBS รายงาน